สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเนตรชนกแจ้งจำรัสนะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์ศูนย์สามสองสอง ค่ะ มาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมพลังงานค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นรายวิชา หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกสองหกศูนย์ นะคะ Computer Aided Mechanical Drawing Design ค่ะ จะเป็นการเรียนรู้เรื่อง SolidWorks นะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่อง ทู ดี Sketch ตัวอย่างที่ สี่ ค่ะ เราก็จะทำรูปนะคะ ดังตัวอย่างภาพนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเปิดมาที่หน้า SolidWorks นะคะ เราก็สร้าง Part New ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้หน้านะคะ ประมาณนี้ อันดับแรกนะคะก็จะสร้าง อ่า Straight Slot นะคะ มาก่อนในหน้าของ Front Plane นะคะ เราจะลากขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้อีกอันนึงนะคะใน center point นะคะ ลากขึ้นไปเหมือนกันนะ โอเค จากนั้นนะคะเราจะมากำหนดขนาดนะคะ Smart Dimension ให้เขา อันนี้นะคะ ขนาดเท่ากับ หกสิบ นะ แล้วก็อันนี้มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็อันนี้มีขนาดเท่ากับ สิบ ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือวงกลมค่ะ การสร้างวงกลมนะคะ ให้เรามาที่จุด origin ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากไปให้เป็นเส้นประสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดวงกลมค่ะ สองวงนะคะ เป็นประมาณนี้ จากนั้นนะคะให้ทำการ Smart Dimension นะคะ ให้วงกลมวงใหญ่นะคะ เท่ากับ สี่สิบ แล้วก็วงเล็กนะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ โอเค เมื่อเราได้มาอย่างนี้นะคะ เราก็จะมา Smart Dimension จุดวงกลมสองวง เอ่อ สองอันนี้นะคะ ให้ได้เป็น หนึ่งร้อย โอเคค่ะ เมื่อเราได้มารูปแบบอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ยังเป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นการยังระบุขนาดตำแหน่งนะคะ ไม่ ยังไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องมาเลือกที่จุด origin นะคะ จุด mid point ตรงนี้กับจุด mid point ของวงกลมนะคะ กด Control แล้วก็เลือกสองจุดนี้นะคะ ให้เป็นสอง point นี้ จากนั้นนะคะให้เขา horizontal กัน ก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาสร้างตัวขานะคะของมัน ให้เรามาสร้างตรง จุด สีส้มวงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากออกไปค่ะ ลากลงมานะคะ แล้วก็ให้มาถึงจุดสีส้มของวงล่างนะคะ แล้วจากนั้นกดปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่เส้นนี้นะคะ แล้วก็กำหนดให้เขาเป็น horizontal โอเคค่ะ ทำ เหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างด้วย กดปุ่ม อี เอส ซี นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น horizontal เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรานะคะ กำหนดขนาดนะคะ ตรงนี้ เป็น หนึ่งร้อย ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ เพื่อยกเลิก เอ่อ เครื่องมือ Dimension นะคะ แล้วให้เรานะคะ เลือกสองเส้นนี้ จากนั้นนะคะ ให้เขาเป็น เอ่อ collinear กันนะคะ โอเค เมื่อเราได้สองเส้นนี้เป็น collinear กันแล้วนะคะ ให้เราสร้างเส้นลายค่ะ จากจุดตรงกลางนี้นะคะ มาถึงจุดตรงกลางของวงกลมตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ กดปุ่ม อี เอส ซี จากนั้นนะคะ ใช้ เอ่อ offset entities นะคะ ในการ คลิกนะคะ ให้มี ระยะห่างเท่ากับ ห้า นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ ลงมาข้างล่าง จากนั้นกดปุ่ม offset อีกทีหนึ่ง คลิกขึ้นไปข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ ลบ เส้นตรงกลางทิ้งนะคะ เมื่อเราลบเส้นตรงกลางเสร็จแล้วสองเส้นนี้ก็จะกลายเป็นเส้นสีน้ำเงิน ให้เรา สร้างเส้นลายเป็น เอ่อ construction นะคะ จากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ มาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้ โอเค กดปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ แล้วก็กำหนดขนาดนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้ เครื่องมือทิมนะคะ ในการตัด เส้นนะคะ ที่ไม่ต้องการออก เราก็จะตัดเส้นนี้ เส้นนี้ออกนะคะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เส้นนี้ด้วยนะคะ เส้นนี้ เส้นนี้นะคะ เอ่อ น่าจะเส้นผิดนะคะ ให้กดปุ่ม เอ่อ คอนโทรล แซด นะคะ เป็นการ กดปุ่มเส้นนี้ ทีมใหม่นะคะ แล้วก็มาเส้นนี้นะคะ เอ่อ เส้นนี้ด้วย แล้วก็เส้นนี้นะคะ โอเค แล้วก็เส้นนี้ เส้นนี้ค่ะ โอเค เมื่อเรากดปุ่ม trim นะคะ ครบทั้งหมดแล้วเนี่ย รูปของเรานะคะ ก็จะกลายเป็นรูปเดียวกันแบบนี้ค่ะ ให้กดปุ่มถูกต้องได้เลยค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะมาสร้าง fillet กันนะคะ fillet นะคะ เท่ากับสิบนะ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ แล้วก็กดถูกต้องได้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็เป็น fillet นะคะ ของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นห้า โอเค ก็คือห้านะคะ ตรงนี้ โอเค กดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นรูปสีน้ำเงินอยู่นะ แปลว่าที่เป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่ แปลว่าเรายังบอกขนาดไม่ครบนะคะ โอเค ให้เรานะคะมาเลือกที่จุดนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้นะ ให้ทั้งห้าจุดนี้นะคะ เป็น horizontal กันนะคะ แล้วก็เป็น horizontal กันนะคะ จากนั้นก็เลือกห้าจุดนี้นะคะ เป็น horizontal กันกำหนดให้เส้นนี้นะคะ เป็น เอ่อ vertical นะคะอ๋อ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเลือกตรงกลางนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็เส้นตรงกลางนี้ แล้วก็เส้นตรงนี้นะ แล้วก็เส้นตรงนี้ ให้เป็นเอ่อ vertical กันนะคะ เอ๊ มันก็ยังไม่เป็นรูป ก็ยังไม่เป็น โอเคค่ะ เมื่อเราทำให้มันกลายเป็นรูปนี้ได้แล้วนะคะ เราก็มา Extrude นะคะ Extrude ตัวนี้นะคะ สิบนะคะ คลิกเครื่องหมายถูกเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นส่วนของส้อมนะคะ จากนั้น เซฟนะคะ เป็น อี เอ็กซ์ สี่ นะคะ จากนั้นนะคะ ไปที่ New นะคะ เลือกกระดาษนะคะ จากนั้นเลือกเป็น View Palette นะคะ เป็น สอง ดี อี เอ็กซ์ สี่ นะคะ แล้วกดเพนค้างไว้นะคะ จากนั้นเลื่อนเป็นแนวเฉียงนะคะ มันก็จะได้เป็น Part Isometric นะคะ แล้วก็กด อี เอส ซี นะคะ จากนั้นให้เราลากตัวนี้นะคะ Isometric นะคะ ปรับตรง Scale นะคะ ให้เป็น Use Custom Scale นะคะ หนึ่งต่อห้า นะคะ โอเค จากนั้นก็ลากลงมานะคะ ให้อยู่ตรงนี้ จากนั้นให้คลิกที่รูปนี้นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Scale นะคะ จากนั้นเลือก Sheet Property นะคะ ให้เป็น สองต่อสาม นะคะ โอเค เมื่อเราได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเอาเมาส์ที่กรอบนะคะ จัดให้อยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นให้เรามาที่ annotation นะคะ แล้วก็ทำ center point นะคะ center mark เลือกเป็นตรงนี้นะคะ กรอบนอกนะคะ จากนั้นเราเลือกจุดนี้นะคะ คลิกซ้ายแล้วมาที่กรอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้คลิกไปแล้วมาที่กรอบ ตรงนี้นะคะ คลิกมาให้เราก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการบอกเส้นคร่าวๆนะคะ จากนั้นเราจะมาบอกส่วนของขนาดนะคะ มาที่ Smart Dimension นะคะ ความยาวจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ จากนั้นนะเราก็คลิกส่วนของ Center Line นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เส้น center line นะคะ แล้วก็ เส้นขอบตรงนี้นะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่ กรอบตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นในนะคะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์เป็น สองคูณนะคะ สอง เอ็กซ์ นะคะ เพื่อบ่งบอกว่า สองด้านนะคะ บนกับล่าง โอเค ที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นก็ตัวนี้นะคะ เป็นสองคูณนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็บอกขนาดนะคะที่ ครบตรงนี้นะคะ กับครบตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นการบอกขนาดนะคะ ว่าจะบอกขนาดตรงนี้ด้วยดีกว่า นี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ไป คลิก เสร็จแล้วนะคะ ก็ ออกนะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ edit sheet format นะคะ เป็น ทู ดี sketch ศูนย์สี่ นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ทู ดี ศูนย์สี่ นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นออกจาก sheet format ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ save นะคะ save as นะคะ แล้วก็ Save As นะคะ เป็น พี ดี เอฟ นะคะ จากนั้นก็ Save นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น คลิปของทั้งหมดนะคะ ของตัวอย่างที่สี่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ